สูตรลับสร้างตัวตนแม่ค้าออนไลน์ต้องรู้ทำแบบนี้นะคะ 1. ทำหน้าเราให้สว่าง พอหน้าเราสว่าง มันจะทำให้ คนดูสะดุดตาแล้วก็มาอยู่ตรงคลิปวิดีโอของเราหรือไลฟ์สดของเรา การทำหน้าสว่างคือทำยังไงก็คือให้เราเอาไฟมาส่องที่หน้า หรือ ไปในสถานที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ 2. การที่เราทำคลิปวิดีโอ คือเน้นปริมาณไม่ต้องเน้นความ perfect เพราะว่าถ้าเราเน้น perfect ตั้งแต่เริ่มต้นเราจะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ให้เราขยันทำมันทุกวันซ้ำๆย้ำๆทำตั้งแต่1คลิป พอเริ่มชำนาญก็คือ2คลิป3คลิปไปทีละ step แล้วก็ 3 การเชื่อมต่อกับคนดู ให้เราเชื่อมต่อกับคนดูอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เขามาดูคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดของเรา 4 ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการที่เราสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนดูพอเขาเข้ามาเราก็ทักทายเขาเรียกชื่อเขา พูดคุยกับเขา เวลาเขา ถามตอบเราก็มีปฏิสัมพันธ์กับเขาตั้งอย่างเงี้ยมันจะทำให้คนสนใจที่จะอยู่ในไลฟ์สดของเราตั้งแต่ต้นจนจบหรือในคลิปวิดีโอพอเขามาคอมเมนต์เรามีเวลาเราก็ไปตอบคอมเมนต์กับเขา อันเนี้ยจะทำให้เขาสามารถเป็นผู้ติดตามกับเราแล้วก็อยู่กับเรา แล้วก็มาเป็นลูกค้าของเรา ถ้ายังไงคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดคอมเมนต์ให้ครูซะห์ด้วยนะคะ ครูซะห์คิดบวก ขอบคุณค่ะ